ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ห้า ความลับที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Grow a Garden ใน ห้า ความลับนั้นจะมีอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับ ใกล้จะ สองหมื่น sub แล้ว เย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน Grow a Garden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้สวนของผมก็อาจจะดูโล่งๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมได้เคลียร์สวนที่ปลูกเต็มอายะตรงนี้ออกไปทั้งหมดแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวปลูกเต็มอายะมันหมายความว่าอะไรกันวะผมได้เคลียร์สวนที่ผมปลูกจนรกตรงนี้ออกไปหมดแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็อาจจะเลยดูโล่งๆนิดหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับกับ ห้า ความลับที่หลายคนอาจจะไม่รู้ใน Grow a Garden นะครับทุกคนสำหรับความลับแรกของเรานะครับทุกคนเราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับตรง Crispy Kitchen นะครับทุกคนผมชอบเรียกว่า Chicken ทุกทีเลยตรง Crispy Kitchen นะครับทุกคนตรงนี้นะครับมันจะมี reward อย่างหนึ่งนะครับทุกคนนั่นก็คือ Pancake Stack นะครับทุกคนหรือว่า Pancake ที่เรียงกันเยอะๆนะครับทุกคนซึ่ง Pancake Stack เนี่ยจะเป็นของตกแต่งนะครับทุกคนเป็นของตกแต่งสวนแบบนี้นะครับทุกคนส่วนใหญ่ของตกแต่งสวนเนี่ยจะมีหน้าที่เอาไว้ทำให้สวนสวยก็แค่นั้นนะครับทุกคนนี่ผมมีอยู่อันนึงเห็นไหมมันจะมีหน้าที่ไว้ทำแค่สวนสวยเท่านั้นนะครับแต่มันต่างกับ Pancake Stack นะครับทุกคนเพราะว่าเจ้า Pancake Stack เนี่ยจะมีความสามารถนะครับทุกคนเป็นหนึ่งในของตกแต่งไม่กี่ชิ้นนะครับที่มีความสามารถอยู่ในตัวหรือว่า passive นั่นเองนะครับทุกคนอ่าโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในวิกินะครับทุกคนก็ตรงนี้ก็จะเป็น Pancake Stack นะครับทุกคนเป็นของประเภท cosmetic หรือว่าของตกแต่งสวนนั่นเองนะครับทุกคนเป็นระดับ prismatic นะครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับทุกคนน้องจะเป็น cosmetic หรือว่าของตกแต่งสวนเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะครับที่มีเอฟเฟกตรงนี้นะครับซึ่ง Pancake Stack ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูความสามารถของมันกัน มันบอกว่าเมื่อเราวาง Pancake Stack ลงที่สวนของเรานะครับมันจะดึงดูดสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนให้มาอยู่ใกล้ๆกับ Pancake Stack ของเรานะครับซึ่งมันจะใช้ได้ดีกับพวก Moon Cat กับคาปิบาร่าอย่างนี้นะครับทุกคนเพราะว่าคาปิบาร่าเนี่ยมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เฉพาะในวงของมันนะครับถ้าเราเอา Pancake Stack วางไว้เนี่ยแล้วสัตว์ตัวอื่นมารวมกันเยอะๆเนี่ยก็จะได้รับคาปิบาร่าเอ้ยจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี จากคาปิบาร่าที่เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนส่วน Moon Cat เนี่ยเราเน้นเอาไปวางไว้ตรงแถวๆต้นไม้นะครับให้ Moon Cat มันไปหลับแถวนั้นบ่อยๆนะครับทุกคนมันก็จะใช้ได้ดี มากๆนะครับแล้วเขาก็บอกว่ายิ่งระวัง pancake stack มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่สัตว์จะไปรวมกันอยู่ที่แพนเค้กเนี่ยยิ่งเยอะนะครับทุกคนนี่เป็นหนึ่งในของไม่กี่ชิ้นนะครับทุกคนเป็นหนึ่งใน cosmetic ไม่กี่ชิ้นนะที่มีเอฟเฟกต์นะครับทุกคนของที่มีเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็จะมี hot spring นะครับทุกคนที่เอาไว้ให้ลิงนั่งนะครับแล้วก็เป็น jump pad นะครับทุกคนที่สามารถกระโดดได้นะครับทุกคนนั่นหมายความว่าทั้งเกม Grow a Garden เนี่ยของที่มีของตกแต่งที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยทุกคนจะมีอยู่แค่ สาม ชิ้นเท่านั้นนะครับนั่นคือ Hot Spring Jump Pad แล้วก็ Pancake Stack นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับทุกคนซึ่งวิธีการได้รับเจ้า Pancake Stack แน่นอนนะครับทุกคนจะต้อง craft ของกินหรือว่าอาหารมาให้เจ้าคิดพลีนะครับทุกคนคิดพลีอะไรนะคิดพีนะครับทุกคนแล้วก็จะมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นระดับ prismatic นะครับทุกคนหรือว่าอันสุดท้ายของ prismatic เลยนะครับตรงนี้นะครับก็อย่าลืม craft อาหารแล้วก็มาเก็บไว้เยอะๆนะครับทุกคนขนาดผม craft บ่อยผมยังได้แค่อันเดียวเลยทุกคนก็สู้ๆนะครับ <laughs> โอเคอย่างต่อมานะครับทุกคนเป็นความลับข้อที่สองนะครับทุกคนไม่เชิงเป็นความลับนะครับเหมือนจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าการที่จะทำต้นไม้ใหญ่ได้เนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับทุกคนบางคนอาจจะคิดว่าจะต้องใช้สปริงเกอร์หรือเปล่า หรือว่าจะต้องใช้บัวรดน้ำอะไรอย่างนี้นะครับต้นไม้ใหญ่ที่ผมพูดถึงคือแบบมันจะต้นใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนแบบว่าสูงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแบบสูงขึ้นมาเลยเป็นต้นแบบใหญ่เป็นพิเศษอ่าเป็นลำต้นที่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับทุกคนบางคนก็ชอบคิดว่าการใช้สปริงเกอร์เนี่ยจะทำให้ต้นไม้มันใหญ่นะครับบางคนก็เอาสปริงเกอร์ไปปักตอนที่ปลูกต้นไม้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วความสามารถของสปริงเกอร์ทุกรูปแบบมันไม่ได้ทำให้ต้นไม้ใหญ่นะครับทุกคนถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับมันแค่จะเพิ่ม fruit size นะครับทุกคนอันนี้ basic sprinkler จะเพิ่ม fruit size นะครับแล้วก็เป็น advanced sprinkler ก็จะเพิ่ม speed นะครับทุกคนเห็นไหม speed ก็คือเพิ่มความเร็วในการ mutation change นะครับทุกคนเป็นแบบว่าเหมือน speed เพิ่มความเร็วในการโตนะครับเป็นตรงนี้นะขออภัยนะครับทุกคนอาจจะกดเข้ากดออกบ่อยนะครับใครลายตาขออภัยด้วยนะครับทุกคนหรือแม้กระทั่ง Godly Sprinkler ก็จะเหมือนกับ Advanced นะครับทุกคนต่อให้เป็น Master เลยก็ตามนะครับก็จะมีหน้าที่แค่เพิ่ม Fruit Size ตรงนี้นะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นอันสุดท้ายที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะเพิ่ม Fruit Size เหมือนกันนะครับทุกคนหมายถึงขนาดผลไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับไม่ได้ทำให้เจ้าตัวลำต้นหรือว่าต้นไม้นั้นใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนอ่าบางคนอาจจะคิดว่าการที่เราใช้บัวรดน้ำรดตอนที่เราปลูกเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นจริง ๆ แล้วมันก็ไม่จริงเหมือนกันนะครับทุกคนมันแค่จะเพิ่ม speed up growth plant นะครับทุกคนหรือว่าเป็น speed ในการโตนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้เพิ่มแบบว่าไซส์นะครับทุกคนไม่ได้เพิ่มไซส์ในความใหญ่ของมันนะครับถ้าหากเราอยากรู้ว่าต้นไม้เนี่ยมันจะทำให้ใหญ่ได้ยังไงนะครับจากการที่ผมหาข้อมูลมาทั้งหมดนะครับทุกคนทุกคนจะต้องมา search ดูก่อนนะครับว่าทุกคนอยากดูว่าต้นไหนมันใหญ่ยังไงนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง search เป็น bone blossom นะครับทุกคนซึ่งถ้าทุกคนเลื่อนลงมาทุกคนจะเห็นคำว่า huge change ตรงนี้นะครับทุกคนหรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันจะแปลเป็นคำว่าโอกาสที่ต้นไม้นั้นจะใหญ่นะครับอย่าง bone blossom เนี่ยก็จะมีโอกาสเพียงแค่ สองจุด จุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนที่ต้นไม้นั้นจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตมโหฬารแบบเบิ่มๆนะครับทุกคนซึ่งต้นไม้แต่ละอันนะครับจะมีโอกาสความใหญ่ไม่เท่ากันนะครับทุกคนอย่างต้นอื่นก็จะอาจจะมีโอกาสที่น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับทุกคนก็แล้วแต่ขนาดของต้นไม้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น Bone Blossom เนี่ยจะมีโอกาสอยู่เพียงแค่ สองจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและวิธีการที่เราจะทำให้มันใหญ่ได้นั้นนะก็คือทุกคนก็ต้องปลูกแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าโอกาส สองจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกนะครับทุกคนหรือถ้าหากทุกคนไม่มีต้น Bone Blossom ที่จะปลูกไปหาต้นไม้ใหญ่ๆได้เพียงพอนะครับทุกคนก็สามารถ craft เจ้าตัว Reclaimer ตัวนี้ได้นะครับทุกคนนี่นะมันจะใช้ Harvest หนึ่ง Common หนึ่งนะครับแล้วก็เงินประมาณ ห้าแสน นะครับนี่ทุกคนก็จะสามารถ craft เจ้า Reclaimer ตัวนี้ได้นะครับในการที่ปลูกพอมันโตเต็มที่แล้วสมมุติมันไม่ใหญ่อย่างที่ทุกคนต้องการนะครับทุกคนก็สามารถใช้ Reclaimer ตัวนี้นะครับทุกคนในการเก็บกลับคืนมาแล้วก็ปลูกใหม่ได้นะครับทุกคนถ้าหากว่าทุกคนต้องการของใหญ่ๆนะครับทุกคนแบบว่าต้องการต้นไม้ที่มันใหญ่ๆอลังการแบบต้นอื่นอย่างนี้นะครับทุกคนก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับทุกคนก็จนกว่าโอกาส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะออกนั่นแหละนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ความลับที่สามกันนะครับทุกคนความลับนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอีเวนต์ล่าสุดเลยนะครับก็คือ Cooking Update ตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าเราใส่ของที่เป็นระดับ Prismatic หรือว่าให้อาหารที่เป็นระดับ Prismatic ไปเนี่ยจะได้ของดีๆนะครับทุกคนซึ่งจริงๆมันก็มีส่วนที่ถูกต้องอยู่ในนั้นด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีกว่าอาหารระดับสูงนะครับนั่นก็คือน้ำหนักของอาหารนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับทุกคนอย่างเช่นผมให้ Common Soup ที่ Corn Common นะครับ Common Corn Soup อ่าที่ ศูนย์จุดแปดเอ็ด กิโลกรัมนะครับทุกคนผมจะลองให้เจ้า Crispy ดูนะว่าจะได้อะไรนะครับอ่านี่ผมได้เป็นแค่ Mutation Burn Spray นะครับทุกคนแต่ถ้าหากในทางกลับกันผมให้เป็น Hot Dog นะครับทุกคน Hot Dog ที่มีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสามสี่ กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะว่าผมจะได้อะไรนอกจากที่มันจะได้ของดีกว่าแล้วเนี่ยมันยังจะได้ของหลายชิ้นกว่าด้วยนะครับทุกคนจากที่ผมให้ของเล็กๆน้อยๆไปน้ำหนักน้อยๆผมก็จะได้แค่ชิ้นเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเจ้าฮอทดอกกันนะครับทุกคนว่าผมจะได้กี่ชิ้นนะครับอ่าลองให้เลยนี่นะครับทุกคนหนึ่งนะสองสามนะครับได้มาสามชิ้นเลยนะครับทุกคนนี่น้ำหนักมันน้อยมากนะครับทุกคนน้ำหนักมันแค่ห้ากิโลเองนะครับทุกคนซึ่งถ้าหากตรงของที่เราให้เนี่ยตรงกับ pop-up ที่น้องอยากได้เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ของดีๆเนี่ยจะมากขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสที่เราจะได้ของหลายๆอย่างก็จะมากขึ้นเช่นกันนะครับทุกคนผมเคยได้สูงสุดก็คือประมาณหกชิ้นต่อครั้งเลยนะครับทุกคนต่อหนึ่งซุปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ทุกคนดูนะครับครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะหาก่อนสักครู่นะครับอ่ะผมมี Bone Blossom น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไปเลยแล้วก็มี สิบเจ็ด กิโลกรัมอีกอันนึงนะครับใส่ไปเหมือนกันแล้วก็ Bone Blossom สิบเจ็ด กิโลกรัมใส่ไปนะครับแล้วก็เป็นเอ่อ Bone Blossom สิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลกรัมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใส่ไปเลยนะแล้วก็ผมมีข้าวโพดที่มีน้ำหนัก สิบสอง กิโลกรัมนะครับผมจะลองใส่ไปนะครับแล้วก็กดครับเลยจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับทุกคนตรงนี้ยิ่งของเรามีน้ำหนักมากเท่าไหร่เวลาจะยิ่งนานนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกด cook ไปนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลารอนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกด skip ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องรอนะครับเราจะได้ดูกันเลยว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนอ่ะกด skip ไปเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วปึ๊บนี่นะครับทุกคนเป็นฮอทดอกขนาดใหญ่นะครับทุกคนน้ำหนักที่ เก้าจุดยี่สาม นะครับทุกคนผมจะได้กี่ชิ้นนะแล้วก็อย่างอันนี้ไม่ตรงตามความต้องการของเจ้าคิสพีด้วยนะครับซึ่งถ้ามันตรงความต้องตรงตามความต้องการของเจ้าคิสพีเนี่ยมันจะได้ reward ที่เยอะกว่านะครับทุกคนอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองดูให้เห็นกันเลยนะครับทุกคนว่ามันจะได้ reward ที่ดีกว่าไหมและได้ reward ที่เยอะกว่าไหมนะครับลองเลยนะครับฮอทดอกเก้ากิโลจุดสามสองนะครับมาผมจะได้เท่าไหร่หนึ่งนะครับสอง สามนะครับสี่นะครับทุกคนห้า หกนะครับได้มาทั้งหมดหกชิ้นเลยนะครับทุกคนนี่ถือว่าแจ่มมากนะครับตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับบางคนอาจจะมุ่งไปที่การทำอาหารคลาสสูงๆอย่างเดียวนะครับอย่าลืมนะครับว่าน้ำหนักมีผลต่อเอ่อการได้รับของรางวัลที่มากขึ้นด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ได้รับของรางวัลที่ดีขึ้นนะครับนอกจากน้ำหนักแล้วก็ยังมีเจ้าป้าย pop-up นี้ด้วยนะครับทุกคนเจ้าป้ายนี้ก็มีผลต่อรางวัลที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับทุกคนอาจจะทำให้ทุกคนได้ของรางวัลที่เยอะขึ้นหรือได้ของรางวัลที่มันดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับทุกคนมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับต่อมานะครับทุกคนความลับนี้ก็เป็นความลับที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะครับทุกคนทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วทุกคนสามารถเล่นอีเวนต์ใหม่ได้ก่อนใครเลยนะครับก่อนออกจริงนะครับประมาณ สามถึงสี่ วันทุกคนสามารถได้เล่นอีเวนต์ใหม่ก่อนใครเลยแล้วไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นคนดังหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักนะครับคุณก็สามารถได้เล่นอีเวนต์นี้เหมือนกับทุกๆคนเลยนะครับทุกคนแปลว่าคุณจะได้เล่นก่อนนะครับซึ่งนั่นมันก็จะเกี่ยวกับ Discord ของ Grow a Garden นะครับทุกคนประมาณ สามถึงสี่ วันก่อนอัปเดตนะครับทุกคนจะมีการโพสต์ลิงก์ไปสู่อีก Discord หนึ่งนะครับทุกคนที่มีชื่อว่า Grow a Garden Tester ตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งการโพสต์จะอยู่ในหน้าประกาศตรงนี้นะครับทุกคนแต่ว่ามันจะค่อนข้างไวหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าหลายๆคนก็แย่งกันเข้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณอยากเล่นอีเวนต์ก่อนใครอย่าลืมจับตาดูเจ้าประกาศตรงนี้ดีๆนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะได้รู้อีเวนต์ใหม่ๆก่อนใครแล้วก็อาจจะได้เล่นอีเวนต์ใหม่ๆก่อนใครเลยก็ได้นะครับทุกคนแต่ส่วนตัวผมก็กดไม่เคยทันสักทีนะครับทุกคนหรือว่าบางทีผมมามันก็หายไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแต่แน่นอนถ้าหากคุณเป็น Grow a Garden Tester นะครับสิ่งที่คุณต้องห้ามทำโดยเด็ดขาดก็คือห้ามให้ ข้อมูลที่อยู่ภายในรั่วไหลออกมานะครับทุกคนมิฉะนั้นคุณอาจจะพบกับการแบนหรือว่าคุณอาจจะโดนบทลงโทษอื่นๆตามมาได้นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าใครได้เข้าไปแล้วก็พยายามอย่าทำผิดกฎที่ทางแจนเดลได้ตั้งไว้นะครับทุกคนพยายามอยู่ในกฎของเซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลานะครับและความลับในข้อสุดท้ายของเรานะครับทุกคนหรือว่าข้อที่ห้านะครับทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าใน Grow a Garden เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่ rare มากมายหลายอย่างนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าไก่นะครับทุกคนเจ้าจ็อกกี้ขี่ไก่อย่างนั้นนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าอินซีอย่างนี้นะครับที่ไม่มีขายแล้วนะหรือว่าอย่างล่าสุดก็จะเป็นเจ้าพวกฟุตบอลอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนซึ่งสัตว์ที่มัน rare พวกนี้มันจะไม่สามารถหาได้แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีการ trade กันไป trade กันมาอยู่เรื่อยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวหนึ่งนะครับทุกคนที่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอหนีพายุแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับทุกคนที่ rare มากๆนะครับทุกคนแล้วส่วนน้อยมากที่จะมีเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งตัวที่ผมพูดถึงนั่นก็คือแจนเดล Monkey นะครับทุกคนน้องเป็นลิงของแจนเดลนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งลิงของแจนเดลเนี่ยทุกคนมันจะไม่มีอยู่ในวิกินะครับว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับทุกคนแต่ผมไปอ่านมานะครับทุกคนเหมือนกับว่าคนส่วนน้อยมากเลยนะครับทุกคนที่จะมีเจ้าแจนเดลเออเจ้าแจนเดล Monkey ตัวนี้นะครับทุกคนยกตัวอย่างอันนี้นะครับทุกคนเขาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนมีคนเคยได้รับแบบว่ามีคนเคยได้รับเจ้าลิงแจนเดลตัวนี้นะครับในอัปเดตไหนสักอัปเดตหนึ่งนะครับเป็นแบบ random person หรือว่าสุ่มนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ผมก็มีความสามารถของมันมาให้ดูด้วยนะครับทุกคนแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าลองดูความสามารถของมันกันนะครับทุกคนทุกๆยี่สิบเก้าวินาทีนะครับเจ้าลิงจะตื่นขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็ทำให้ผลไม้รอบข้างเนี่ยอ๋อติดทุกสถานะนะครับทุกคนแบบว่า all mutation เลยนะครับทุกคนนี่นะครับตรงนี้นะ all mutation นะครับทุกคนหรือว่าติดทุกๆสถานะในเกมเลยนะครับก็จะเป็น Jandel Monkey นะครับทุกคนเป็น prismatic เลยนะครับตัวนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ตัวกันแน่นะครับในเกมนี้นะครับแต่ผมเคยเห็นเอ่อยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนำมารีวิวอยู่นะครับทุกคนเป็น Jandel Monkey ก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนแบบว่าน้อยมากและหลายคนก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามีเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้อยู่ในเกมนะครับซึ่งผมคิดว่าคงจะไม่มีใคร trade อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ rare มากกว่าเจ้าเอ่อ Jockey Chicken อีกนะแบบว่าจ็อกกี้ขี่ไก่นะครับและใครที่มีมันเนี่ยผมถือว่าน่าจะเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งความสามารถของมันก็ไม่โผล่ในวิกินะครับทุกคนแล้วก็เจ้าตัวมันเองก็ไม่เคยโผล่มาให้เห็นในวิกิเลยนะครับทุกคนเพียงแต่ว่ามียูทูบเบอร์หลายๆคนนำไปรีวิวบ่อยครั้งมากนะครับทุกคนก็สามารถไปหาดูได้นะครับตรงนี้ความสามารถของมันก็ค่อนข้างโกงนะครับทุกคนโกงแบบโกงมากๆไม่แปลกใจเลยที่มันเป็นตัวที่ rare ที่สุดในเกมนี้นะครับทุกคนก็สำหรับห้าความลับที่หลายคนอาจจะไม่รู้ใน Grow a Garden ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดหรือว่าตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนและมีความลับไหนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับหรือว่ามีความลับไหน ที่ไม่มีในคลิปนี้บ้างทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับหรือบอกเพื่อนๆคนอื่นๆให้ได้ตื่นตาตื่นใจหรือว่าได้รับรู้ความลับนั้นไปด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย